สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงแรกของมื้อวันที่ ยี่สิบสาม เดือนมกราคมค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะ แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ อ่าแนวทางในคลิปนี้ของพระอาจารย์นะคะกสิมีทั้งขันน้ำมนต์เลขความฝันและกะกุมารทองโทนี่มาบอกนะคะพ่อแม่พี่น้องเอาแนวทางทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้ของพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะพระอาจารย์คะ
เด้อเจอตอน ละ
ค่ะ
เบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกเป็นยังไงเนาะ
ค่ะพระอาจารย์ สำบายดีอยู่ค่ะพระอาจารย์
เออและเอฟ ซี เอฟ ซี ทุกคน ทั่วประเทศ อ่ามัน เพิ่งปิดงวดเดียว แต่ ถูกมาเลยสิบงวดเนาะ
จ้า
วันนี้เป็นงวดที่สิบเอ็ด ถ้าถูกนะ
ค่ะ
วันนี้ไม่พลาดหรอกหลวงปู่ว่าไม่พลาดหรอก
ค่ะ
อะไรน้ำมนต์ ที่ทำหมุนติ้วเลย
ค่ะ
เอาเขียนลูกไม่ต้องพูดจำ
ค่ะ
พูดมากทำเพลงเขียนไว้ก่อนค่อยพูดทีหลังเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาเลขที่ ทำน้ำมนต์หนึ่งกุมภาพันธ์ พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขน้ำมนต์สิทธิ์ เลขที่หก ห้าเนี่ย
ค่ะ
ศูนย์
ค่ะ
สาม
ค่ะ
สองตัว ศูนย์หกศูนย์สอง
ศูนย์หกศูนย์สองค่ะ
เออที่นั่นแหละเลขน้ำมนต์
ค่ะ
และเลขอาจารย์ ฝันนะเลขต่างหากนะเลขฝัน
ค่ะ
น้ำมนต์ต่างหากนะน้ำมนต์ตัดเล่นด้วย
จ้าจ้า จ้า
น้ำมนต์เขียน สามศูนย์ศูนย์สาม
ค่ะ
ห้าสามสามห้า
ค่ะ
ตัดเล่นนะ เนี่ยอาจารย์อาจารย์อาจารย์อันนี้เฉพาะน้ำมนต์อาจารย์
ค่ะ
ไอ้ไอ้สามตัวนะ
ค่ะ
เออ แล้วก็ แล้วก็ เอ่อ หกศูนย์สามลูก
น้ำมนต์คือกันเหรอคะ
เอาก็เราไม่มีเลขหกไงศูนย์หกไง
อ๋อหกศูนย์สามค่ะ
เออเอาเอามาประกบกันนะ
ค่ะ
งวดงวดที่แล้วถ้าเราประกบก็ถูกสองสามสามสองด้วย มันได้มันได้ศูนย์สองศูนย์กับอะไร เออเราได้ผมมันได้ มันได้เจ็ดแปดมันออกเจ็ดเก้าเนาะเนี่ยเนาะ
ค่ะ
เออ มันก็เจ็ดแต้มหนึ่ง
ค่ะ
ซื้อขึ้นซื้อลง วันนี้ก็แค่นั้นเลยก็ ที่จะพ่อน้ำมนต์น้ำมนต์เลยก็กันไว้อันนี้เลข หกศูนย์สามก็กันไว้ลูก
ค่ะ
เออแต่แต่แต่ดีแท้มัน ห้าศูนย์สามนะ
ค่ะ
สามตัวนะ เออแล้วสองตัวก็ ที่ที่ข้างล่าง มันมีศูนย์สองศูนย์ศูนย์หกลูก
จ้า
เออ อะไรฝันทีนี้
ค่ะ
เอาเลขฝันเลย ฝันได้สามเจ็ดห้าลูก
สามเจ็ดห้าค่ะ
เออแล้วก็ ตัดสองตัวเจ็ดห้า
ค่ะ
แล้วเมื่อคืนก็ฝันได้หกหนึ่งตัวเดียว
หกหนึ่งบอกคะ
อืม
ค่ะ
แค่นั้นเลยไม่มากหรอก
ค่ะ
เลขนี้มาชัวร์เลย
ค่ะ
ถ้า ถ้า เอาเลขเลขที่อาจารย์ ฝัน มันมันฝันสองครั้งนะ
ค่ะ
เอาสามครั้ง เลขที่เลขเลข เลขอีกตัวหนึ่งเขายกป้ายให้ดู
ค่ะ
ยกยกป้ายให้ดูศูนย์ เก้า
ศูนย์เก้า
แล้วก็ศูนย์เออศูนย์เก้าแล้วก็เก้าศูนย์ก็ยกป้ายอันนี้
โอ้ยกป้าย
พอจูป้ายให้ดูนะ
ค่ะ
เออสองงวดเลย
ค่ะ
เออแค่นั้นแหละเลขฝันเลขเฉพาะน้ำมนต์ต่างหากนะ
จ้า
เออ เอฟ ซี แต่ชอบตัวไหนเลือกซื้อเอา เออเราไม่ได้บังคับกันใครไม่ซื้อก็แล้วไป เพราะว่าเราเสี่ยงโชค แต่แต่ดวงนั่นเองเนาะ
ค่ะ
เออเขา สิบงวดแล้ว ได้เห็นในเนียงกองเล็กเล็กหลายด้วยพวกเดียวลูก
โทนี่บอกตัวไหนคะ
ตัวนี้บอกสาม สามห้าเอา
สามห้า
เออ
ค่ะ
ตัวนี้บอกสามห้า
ค่ะ
เมื่อกี้มันบอกแปดห้าไม่ออกเนาะ
ค่ะ โทนี่ก็ของก็สิรุด
ระวังแปดห้าตัวนี้เด้อ
อะไรนะคะ
ระวังตามแปดห้าตัวนี้ด้วย
อ๋อ ค่ะค่ะพระอาจารย์
เออแล้วมันบอกสามห้างวันนี้
ค่ะ
เออตัวนี้มันก็แม่นเนาะ
แม่นค่ะ ตัวนี้
เออตัวนี้มันก็ เพิ่งตรงงวดงวดงวดกี้มันบอก มันบอกอะไรนะมันบอก
แปดกับห้าเหรอคะ
เออแปดห้ามันไม่ออกเนาะ
ค่ะ
เราต้องตามมันดิ
ค่ะ
เออตามมันเออ ตัวนี้มันจะออกหลังก็ได้ตัวนี้
ค่ะ
แต่เลข เลขเลขอาจารย์นี่ชอบออกเลขไอ้ลาวดิ
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ใครใครไปซื้อ นี่สมมติให้วันนี้ ซื้อลาวเลยซื้อลาวสัก
ค่ะ
สักให้ให้ให้ครบวันน่ะ
ค่ะ
ถูกแน่นอนเลย
ค่ะพระอาจารย์
งวดงวดที่เรื่องมันมันอะไรได้สองเก้าสี่มันออกเก้าสี่เนาะ หวยลาวมันออกเหมือนกันมีเก้าสี่เท่านั้นนะ
ค่ะ
เออพี่อาจารย์ให้ปุ๊บมันออกเก้าสี่เลยนะ
ค่ะพระอาจารย์
เนาะ
ค่ะ
แต่ใครเอาไปซื้อเอ่อหวยใหญ่นี่เอาไปเทียบกับหวยลาวนี่ซื้อซื้อเบิ้ง ถ้ายี่สิบบาทก็ยัง ซื้อซื้อหวยลาวนะ
ค่ะ
ซื้อหวยลาวด้วยซื้อหวยไทยเอ่อหวยใหญ่ด้วยเดี๋ยวนี่หวยใหญ่นะเอาไปซื้อหวยลาวถูกแน่นอน
ค่ะ ค่ะพระอาจารย์
เออ รับประกันเลยถูกแน่นอน ส่วนมากจะมันจะประกอบกันว่าหวยลาวนี่มันชอบออกตามเลขอาจารย์เนี่ย
ค่ะ
นั่นให้ ทุกงวดเลยสังเกตดูนะ เลี้ยงกัน กันในสามเก้าตัวหนึ่งนะ
กันสามเก้านะคะ
เออสามเก้า
ค่ะ
เออ ไม่เยอะหรอกแต่เกณฑ์นั่นแหละ
ค่ะพระอาจารย์
ประมาณ เนี่ยแต่มันเยอะมันมีคุณภาพเราเรากันทุกทิศทุกทาง เราเราไม่ประมาทใช่ไหม
ค่ะ ค่ะพระอาจารย์
มันไม่เสียหายหลายแสนหรอก เพราะเราบางการให้ได้ตัวเดียวมันแม่นตัวเดียวมัน มัน เอ่อศูนย์หก
ค่ะ
วงกลมไว้
ค่ะ
เนี่ยแล้วก็ อะไรนะ เออเลขโทนี่ โทนี่ก็ สามห้าเนี่ย
จ้าจ้า
เออโทนี่ วงกลมให้ถ้าใครสนใจก็ซื้อเอาจับลอตเตอรี่ เผื่อมันถูกเลขหน้าเลขท้ายสามตัวสองตัวพอได้
ค่ะ
ค่าปลากระป๋อง
ค่ะพระอาจารย์
ตัวนี้มันบอกว่า สามมา รายร้อยล้าน
จ้า
เปอร์เซ็นต์ว่ะ
ค่ะ
สามนะสามกับห้านะ
ค่ะ
ตัวนี้มันมากระซิบบอกหลวงตาว่า หลวงตาก็ไม่มีเงินซื้อหรอกแต่หลวงตาก็บอกเป็นอภัยทานโยม เพื่อ โยมนั้น หมดทุกข์ให้โยม
ค่ะ
หลายครั้งแล้ว ทั้งหมู่บ้านก็ปลดทุกข์ ถูกทั้งหมู่บ้านก็เหมือนกันเนี่ย ของงวดก่อนๆก็ถูกเยอะ
ค่ะพระอาจารย์
แต่อาจารย์ไม่ได้สักบาทหรอกก็ อภัยทานไปพอได้ ไปเนียงมีชื่อเสียง อย่างเหนียง
จ้าพระอาจารย์ขอบคุณพระอาจารย์ค่ะ
ขอให้มีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง ในเมืองตระ
ค่ะ
เมืองตระทุกคน ให้ ร่ำรวย ทุกคน ให้โชคดีโชคดีเหมือนพุ่มพวงร้อง
ค่ะค่ะพระอาจารย์
โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีเนี่ยเพลงพุ่มพวง
ค่ะ
อาจารย์ชอบจังจริง
จ้า
สุขเกษมเปรมปรีขอให้รวยขอให้รวยอ่าโชคดีแหละไปละ
ค่ะขอบคุณค่ะพระอาจารย์ค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ
อ่าไปแล้วล่ะโชคดีเด้อ
จ้า
ได้กินกินเนื้อย่างเกาหลีแน่
ค่ะค่ะพระอาจารย์ขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
อ่า
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรนะคะพี่น้องคะในคลิปนี้ก็สิมีทั้งคันน้ำมนต์นะคะเลขความฝันแล้วก็กุมารทองโทนี่มาบอกนะคะไปพี่น้องคะพระอาจารย์เราเน้นให้สำหรับคันน้ำมนต์ค่ะสามศูนย์ศูนย์หกนะคะเลขความฝันนี่พระอาจารย์เราเน้นเจ็ดห้ากุมารทองโทนี่งวดนี้ว่าวิ่งสามกับหามาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เน้นเน้นอ่าเน้นเน้นตัวเดียวคือสามหานะคะอันนี้ของกุมารทองโทนี่นะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้ออาจสิเบิ่งว่าหลายตัวแน่นะคะแต่ว่าส่วนมากสิเป็นตัวเลขที่อ่าคือกันนะคะไปพี่น้องคะเอาพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะจังใดก็นำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะพี่น้องคะเอาไว้พอกันไหมกับแอดในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ